มึงบักสากินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มัน มันบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมาโดนมันกินแต่เหล้าพี่น้อง มื้อนี้พามันมากินก๋วยเตี๋ยว ของแท้มันคือเหล้าไปไม่เอาเหล้าไปมัน ไป มันขาดเหล้าเลยบักสามันต้องกินเหล้าเด้
เน้นว่ามือ
ฮะ
เน้นมัว
เนี่ย กินเขาไปบ่เพิ่นเฮ็ดหยังบัดนี้
เน้น
ฮะ คุณพี่น้อง บักสาธิตเห็นบ่ได้มีหยังมันถามเลยดิ ต้องคุณพี่น้อง
เออ
ไผล่ะสา รู้จักเพิ่นอยู่บ่
จ้าเนาะ
มันไผล่ะ
ตามมือดิ
ฮะ ไผล่ะ
ตามมือ
สาวไหม
มือ
เหมย
ลูกนี่
ลูกไผล่ะ
ลูกคนด้วย
ลูกคนด้วย
ลูก ลูกคนด้วย
โอ้ลูกคนน้อย
เออลูกลูก
โอ้ยว่ามันสัตว์แน่
ไอ้จุ้ยเนี่ย
ลูกบักตูเตี้ย เอ้าอีเหมยติน่ะ โอ้ยจักแล้ว
ตายแล้ว
นึกว่ามันเช้ายังสิลูก อ๋อมันไปอยู่ภาคใต้มาแล้วบ่ มาแล้ว โอ้
มันก็ไปนะเดี๋ยวมาเอิญนะแกเด้อ
จวนพี่น้องกินได้กินแต่ผู้เดียวแล้ว ห้องพี่น้องเอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยว
กิน กินกินเยอะ
อ่า กินแต่เราไรไม่สิตายเนาะ
ตายแล้วคน
ต้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำด้วยพี่น้อง พาบักจ้าไปเดินสายพี่น้องถ่ายคลิปงัว ไปส่งยาเขาเจ้าก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว มื้ออื่นยังสิพาไป เบิ่งขบวนพี่น้อง บักจ้าสิไปฟ้อน หน้าขบวน กล้าฟ้อนมาละจ้า ฮะ
ใกล้อยู่บ่ โอ้ยยังหือ งามงามหือ
ฟ้อนหน้าขบวนนั่นอื่น บ่ได้เด้
ไปใต้ ใต้ครับ จักลังเนี่ยจะได้ไปถึงกันเนาะ
เงยแหน่ล่ะแกจะกินอย่างเดียวเลย กูกูสู้กูสู้อย่างเดียว
ปิ่งหนูคุณเนาะเจ๊ เจ๊ก็ปิ่งหนูอีน่าเนาะ บัวมันจ้อย
<laughs>
ก็เสือกินแล้วแน่กูบ่มีเงินกูเท่าล่ะ
แม่น
มีผัวกับใครแน่กูบ่มีผัวทุกก็เสือกินบ่ได้ที่ทุกเป็นผู้ชายนั่น
อืม
แม่นเฒ่าอยู่บ่
ไม่ได้หรอตา ไป
กูบ่ได้ไป
สาวห้องไหน ได้ผัวแล้วบ่
มันครับ
หืม
เด็ดได้แล้ว
โอ้
ปิ้งหนูนะ
ไปไปกินนั่นแน่ไหม
บ่บ่
ไป ไปไม่ได้ไหม
ปลาแดกกูอยู่ในตู้นั่นเนี่ยเหี้ยตัวซับปีกปลาแดกอ่ะ
อืม
จะกินซ้ำไหนอยู่ในกับแก้มน่ะ
บุกบุกสาบุก
เนื้อติ มึงอยากได้กับแก้มมึงยกเสียไปเลยกับไปเดี๋ยวนี้มึง
เรายกบกเนาะ เราเรามาไป
กินยังบ่
กิน
ไปไปเจอ
นี่พี่น้องแก้วมา
น้ำเจ้า
แก้วมา
ไปนับเงินกัน
ขาดบ่ได้พี่น้องบักซา
ยกกระจับมากินยกกระจับใจ
บัดเราเขา มันน่ะกินแก้มมันกับอัน ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
เป่าลูกได้ในบาทตั้งอีกได้อีกที่
ดิ้นแม่แม่
ลิ้นลิ้นลิ้น โบกเศร้าโบกเศร้า เอาไว้จะหัว เออ
แม่
หักมาอีก
อ้าวอย่าให้อย่าให้
ตั้งไว้หันหัว อืม ยกหน่อยซะ
เบียร์สองร้อยยี่สิบ
เป็นยังไง
ก๋วยเตี๋ยวด้วย
นี่พี่น้องเป็นยังไงบักษา ครับเราขาวมันเอากันเด้ เห็นกันบ่ได้มันกินเราได้บักษา เป็นไงคักจะบ่
แม่นต้องอิ่มต้องได้กิน
ว่าครับ
คักบอกพี่น้องเขาด้วยนี่พี่น้องว่าหั่น
เออเลือด
มาเด้อว่าหั่น
เออเลือดเลย
มาเลยพี่น้องกินเอาน้ำกัน
ก๋วยเตี๋ยวกับเราขาวพี่น้อง บักษา
บอสเดี๋ยวจีบชาวคู่อยู่บ่
จีบอยู่
บ่ โอ้บักษาว่ากินเหล้าขาวจีบสาวคู่มันพี่น้องเลย
เอาปาดมึงดู
อย่าให้อย่าให้ให้
หน้าเราแก่ที่เอามีด
อย่าให้เด้
มันเป็นหนาเรือได้หนาเงินนะครับ
อืมตอนนี้พอแล้วเป็นเขา พอแล้ว
เป็นไงจ๋า จ๋าเป็นไง เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
บ่
ได้ได้
อาการ
ได้การอยู่
บ่ ได้การแล้วสาวเนาะ
อืม
ได้การมันบ่ พี่น้องเห็นบ่
มีการอยู่
ได้การอยู่บักจ้าบ้าง
ทานยังบ่
ผ่านบ่สาวเนาะ
อ่านอยู่
ผ่านผ่านพี่น้อง
อืม
ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อนะ
เอาเอาเอาไปทำทำเรื่องพี่น้องเด้อ
ว่าหอมปากหอมคอ
มามาฝากของเพื่อนละ
สวัสดีครับนะ
ครับ